เพราะว่าตัวยังไงมันก็เหลือๆอยู่แล้วอะไม่รู้จะไปทำอะไรนะ เฮ้ย ปักจีซอง CMRW โอ้ตัวไหนดีวะ ปักจีซองเหรอ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากไว้ก่อนเลยสปอนเซอร์ของเรา UgPhone ใครมือถือไม่แรงแต่อยากเล่นเกมหนักๆ ฟังทางนี้ UgPhone Cloud Phone สุดแรง แพ็กเกจที่แอดแบงค์แนะนำก็จะเป็น KVIP และ MVP ตัวนี้ลื่นกว่าใหม่กว่าแรงกว่า บอทเกมไม่สะดุด AFK ได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงแบบไม่พักกันเลยทีเดียว คุณสามารถเอาลิงก์คำเชิญของแอดแบงค์ไปใช้เป็นส่วนลดคำเชิญได้เลยนะครับ TPGM55 เอาไปใส่ตรงคำเชิญนะครับทุกคน ไป การันตีปักจิซุง เกาหลี CM ฮีโร่ เจ็ด ปักจีซุง โอเค แต่ในนี้เขียนว่าไอคอนนะ ระดับตำนาน นะครับตำนานของแท้ ขึ้นไป4แล้วเอ้ยต้องขึ้นเวล4แล้ว เปิดอีกนะครับอ้าวลืมบอกนะครับในตัวที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยผมตามหาเพรดี้อยู่นะ ตามหาเพรดี้นะครับเพราะว่า มันต้องทำ full บาซ่าได้แล้วนะครับ มีตัวเดียวมั้ย อ๋อเดยองก็ได้นะครับเดยองก็ได้นะครับเดยองนี่ แฟรงกี้เดยองนี่ CM นะครับได้อยู่ เกลือไม่ไหวจะเปิดทีละ10ใบก็ได้หรือว่าเปิดทีละใบก็ได้นะครับผมชอบลุ้นทีละใบอ่ะ อ๋อเอาแล้วมันเริ่มแล้วสินะ เฮ้ยแต่ก็ขึ้นตัวรัวๆเลยนะตัวใหม่ตัวเก่านะครับสเตลเลอร์ ต้องเป็น113ขึ้นไปเท่านั้นมันถึงจะ เข้าอันนี้ มันถึงจะเข้า โหมด cutscene นะ ไอ้วันเดอร์ตัวใหม่ไม่รู้จักใครเลยนะครับ มึงจะให้กูการันตีให้ได้เลยเหรอ เฮ้ยการันตีจริง โฮจะเบิร์ก เลเวล4เรียบร้อยนะครับ Team of the Year ใครวะอันนี้คือการันตีนะ เยอรมัน CDM FC บาเยิร์นมิวนิก ชุดแดงๆคิมมิน นะครับคิมมิน ดีป่าวะ โอ้โห stat skill พิเศษแม่งอย่างเยอะนะครับโอ้เสียดายว่ะถ้าเปิด10ครั้งถ้าเปิด10ครั้งแล้วได้เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเกลือ มันต้อง1ใน10แล้วเราได้อะอย่างนั้นไม่เกลือนะครับได้เลย อย่าบอกนะว่าปาร์คจีซุงอ่ะ แม่งเอ้ยเปิดได้ปาร์คจ ซุ้ม2 ครั้ง อะไร อะไร มึงตัวอื่นเยอะแยะไอ้เหี้ยมึงมาเดยองให้กูก็ได้แล้ว13เนี่ย มึงมาเฟงกี้เดยองให้กูก็ได้ โอ้โหเกลือ อ่ะเด้ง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  เด้งอีกแล้วตัวใหม่อีกแล้ว เหมือนมันจะไม่113นะ โอ้ได้ตัวใหม่รัวๆเลย ดาวญี่ปุ่นเหรออุ้ยญี่ปุ่น114 100ญี่ปุ่น111ว่ะ การันตีไปเนี่ยอย่าบอกนะว่าการันตีอ่ะ การันตีแน่เลย30ใบจะไม่ได้ A เลยเหรอวะ โอ้โหกูว่าเกลือ อย่าเป็นเกาหลีนะอย่าเป็นเกาหลีนะ แซมโบ้มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย โอ้ยเหี้ย stat โคตรกาก โอ้ยมึงก็ไม่ลงเดยองให้กูก็ได้ ลงเดยองก็ได้กูอยากได้เดยอง ตัวนี้นะตัวนี้เหมือนจะนี่นะเหมือนจะภาพตัด โอเคบราซิล CM ใครวะ นิวคาสเซิล นะครับบรูโน่เกมเรส กูโมเลส ก็ถือไม่เกลือนะครับมึงลงเดยองให้กูดี เวลาคุณอยากได้อะไรอ่ะคุณจะไม่ได้เว้ย ถ้าคุณลองคุณลองคุณไม่ทำทีมบาซ่าเนี่ยคุณได้บาซ่ารัวๆเลย เกมแม่งห่วยแตก ฝรั่งเศส RW ฮีโร่ ใครวะ กู ถามว่ามันดีถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละ มันก็ดีแหละถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละ เอ้ยขายได้ด้วยเหรอ มันก็ดีอ่ะถามมันดีไหมมันก็ดีแต่กูไม่อยากได้กูไม่อยากเล่น ขายได้ด้วยนะเมื่อกี้ ผมเอาไปขายดีกว่า กูจะทำฟูบาซ่า เข้าใจไหม เด้ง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  เฮ้ยไอตัวนี้ เกรมันโดเนี่ยเคยได้แล้วนะครับถือว่าดีอยู่ตัวนี้ใช้ได้นะครับการันตีว่ะทุกคนไป การันตีตัวเดิม ปาร์คจีซองตัวที่3กูได้ปาร์คจีซอง3ตัว มึงจะให้กูทำฟูเกาหลีหรือไง เฮ้ย มึงจะให้กูทำฟูเกาหลีบ่ มันอยู่ไหนวะ ปาร์คจีซองตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3กูจะทำฟูบาซ่าไม่ได้ฟูเกาหลี ตัวนี้เหมือนจะเด้งตัวนี้เหมือนจะเด้งนะเดยองทีเถอะเดยองทีกูอยากได้เดยอง เนเธอร์แลนด์ CDM FC กูไม่ได้เล่นลิเวอร์พูลโว้ยกูเล่นบาซ่า หวังว่า มา มึงไม่มีทางชนะโอ้โหเชี่ยแต่วานบัตเทนน่ากลัว วานบัตเทนน่ากลัวมาก มาน้อง ต้องใจเย็นๆหน่อย รูทกูลิต รูทกูลิต เอโต้ เฟอร์มิน สวยลาฟินยาโอ้ยสวยเอ้ยเหี้ยโดนเสียบ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห กูโดนได้ไง โดนง่ายๆเลย มึงก็เกินไป ทีมโคตรดีเลย ทีมกูเนี่ย เอโต้ เอโต้หลุด เอโต้หลุด เฮ้ย แค่ เข้ามาดิ วานบัตเทนวานบัตเทนนี่ไวมากนะครับ โอ้โห มึงเข้าได้ไงอ่ะ เกม เชื่อแม่งยิงคมจริงวานบัตเทนเป็นหนึ่งเป็น ST ที่โคตรดีเลยผมบอกไว้นะครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ย เราเล่นดีๆก็เล่นได้ไปแต่ฝีมือเรากากแค่นั้นเอง ก็คือไม่เล่นแล้วไง สักแค่ไหนกันเชียว นั่นอินเดียต้าวะเฮ้ย มึงไม่ไล่บอลน่ะคืออะไรอ่ะ โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย ไล่บอลดิเพื่อนเพื่อนไล่บอลหน่อย เฮ้ย มึงทำ นักบอลกูเป็นอะไรเนี่ย มึง ไม่น่าโดนอ่ะ ไม่น่าโดนอ่ะจริงนะไม่น่าโดนอ่ะ โดนได้ไงเนี่ย ทีมแม่งอย่างกาก แต่ฝีมือมันอาจจะดีฝีมือมันอาจจะดีฝีมือมันดี อินเทอร์เน็ตที่นี่ก็ตัดไม่พักเลย เฮ้ย อุ้ยถ้าเข้านะมึงกูออกเกมเลยลูกเนี้ย เกือบแล้วแสบ นี่ไงลีโอเนลกูมาแล้วน้อง เฮ้ยกูโดนอ่ะเนี้ยกูโดน 3-1 อ่ะเนี้ยได้ไงวะ ไม่เชื่อ ก็มาดิ ก็มาดิ เดี๋ยวนี้มามึงขึ้นมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยทำหน้า เอานี่กูจะแพ้จริงๆเหรอเนี่ย โอ้โถทุเรศชิบหาย ทุเรศจัด อ๋อทำไมเน็ตมันเป็นอะไรกันมัน เฮ้ยใจเย็นน้อง อะไรไม่ส่ง จอร์จเบส <laughs> คือเฮียอะไรวะ เอาไม่ยิงอ่ะ <laughs> กูไม่เข้าใจทีมกู กูไม่เข้าใจเลยว่ามึงทำอะไร ไม่น่าแพ้เลยซ้ำเมื่อกี้ คือเฮียอะไรวะ ดาวรถไอ้ <laughs> คืออะไรอ่ะ